เชิญพบกับ TOYOTA REVO ซึ่งมีให้เลือกมากกว่า สามสิบ คัน มีทั้งเกียร์ธรรมดา เกียร์ออโต้ เป็นกระบะแคปกระบะ สี่ ประตู ราคาเริ่มต้นที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนสบายๆ เจ็ดพัน กว่าบาท รถกระบะ TOYOTA REVO เป็นรถที่ออกแบบมาเหมาะกับสมรรถนะเมืองไทย เป็นรถที่ใช้งานได้ดีมาก และประหยัดน้ำมันเป็นเลิศสำหรับ TOYOTA REVO ทุกคันของบริษัท ที อาร์ Car เป็นรถที่คัดเกรดรถสวยคุณภาพดี รถทุกคันเป็นมือแรก รถทุกคันประวัติเช็คศูนย์ไมล์เริ่มต้นที่ สี่หมื่น กว่ากิโล ลูกค้าสามารถนำไปใช้งานและเข้าศูนย์บริการต่อได้ครับโปรออกรถ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ผ่อนสบายๆ เดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาท ลูกค้าผ่อนได้แบบสบายๆ ไม่ต้องกังวลใจ และพิเศษมีดูแลฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สอง ปี ให้คำปรึกษาตลอดอายุการใช้งาน หากลูกค้าต้องการหารถกระบะใช้งานสักหนึ่งคัน TOYOTA REVO ที่บริษัท ที อาร์ Car ตอบโจทย์ท่านแน่นอนครับ ลูกค้าสามารถนำไปใช้งานได้อย่างดี นำไปบรรทุกก็ดี หาเงินก็ดี หรือนำไปขับทำงานก็ยิ่งดีใหญ่เลย ช่องทางการติดต่อท่านสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สี่ สาม สาม เจ็ด เจ็ด สี่ หรือตามช่องทางข้างใต้นี้ หรือ add ไลน์มา แอท ที อาร์ คาร์ ติดตามได้ใน Facebook รถมือสอง ที อาร์ Car เรามีรถให้เลือกมากมายหลากหลายรุ่นเหมาะสมกับการใช้งาน ขอให้ท่านติดต่อเข้ามา ท่านจะได้รถที่ดีไปใช้งานอย่างแน่นอนครับ หากท่านต้องการรถรุ่นไหนเป็นพิเศษคอมเมนต์เข้ามาใต้ล่างนี้ เราจะนำรถมารีวิวและมานำเสนอกัน หากชอบและถูกใจช่วยกดไลค์และกดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ